สวัสดีครับเรามาพบกับ ช่อง มนตรี Channel ครับตอนนี้นะฮะวันนี้นะครับทำการเรียนการสอน วิชาการงานนะครับ ในชั่วโมงการทำอาหารประเภทยำนะครับ ตรงนี้เด็กนักเรียนก็ได้เตรียม เครื่องนะครับยำโอ้โหดูดิตรงนี้ยำอะไรเลยครับ
ยำลูกชิ้นรวม
โอเค นะฮะ เตรียมเครื่องกันเรียบร้อยนะ เดี๋ยวมาตรวจอีกรอบหนึ่ง อ่ะเรามาดูกลุ่มต่อไปนะครับ กลุ่มต่อไป ทำอะไรเอ่ยกลุ่มนี้ อ่ากลุ่มนี้ กลุ่มนี้ทำอะไรครับ กลุ่มนี้ครับทำยำอะไรครับ ยำอะไรนะ
ยำรวมมิตรครับ
ยำรวมมิตรอ่าดูเครื่องนะครับ โอเคโอเค นะฮะ อ่ากลุ่ม กลุ่มนี้ทำอะไรครับ กลุ่มนี้ทำยำอะไร
ยำหมูยอครับ
ยำหมูยอตกโคกโอเค ดูวิธีการหั่นหอมครับ ดู โอเค เอามาดูอีกกลุ่มสุดท้ายครับ กลุ่มสุดท้ายทำอะไรเอ่ย
ทำยำยุบสภาค่ะ
ทำยำอะไรนะ
ยำยุบสภา
ไหนดูดิ
สภาโคแซ่บมากค่ะ
โอ้โห น้ำลายไหลเลยกลุ่มนี้ โอเคครับ ไว้แค่นี้ก่อนครับ พบกับมนตรี Channel รอบต่อไปครับ